สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงธนบัตรนะครับแบงค์ร้อยนะครับที่ ถือว่าหาง่ายนะครับไม่ได้หายากแต่อย่างไรนะครับก็สามารถที่จะนะครับประเมินราคาและก็ซื้อขายได้นะครับ ในส่วนของธนบัตรนะครับที่เรานะครับจะมาพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ก่อนอื่นขอยืนยันนะครับว่าทาง Siam Channel ของเรานะครับการซื้อขายกับเรานั้น นะครับไม่จำเป็นต้องทำใบรับรองแต่อย่างใดนะครับเพื่อไม่ให้เพื่อนๆนั้นเข้าใจผิดนะครับว่านะครับในส่วนของนะครับทางช่องของเรานั้นมีการทำใบรับรองหรือเปล่าเนื่องจากว่ามีข้อมูลในหลายคนนั้นก็ นะครับได้นะครับสอบถามเข้ามานะครับบางท่านก็นะครับอาจจะไปเจอในส่วนของมิจฉาชีพเสียเงินเสียทองแล้วก็อาจเป็นไปได้นะครับ ในส่วนของนะครับการซื้อขายนั้นนะครับเราจะซื้อขายผ่านทาง Line ID เท่านั้นนะครับท่านสามารถแอด Line ID ของเรา นะครับในท้ายๆคลิปทุกๆคลิปนะครับ นะฮะแอด Line แล้วก็ส่งภาพประเมินราคาได้เลยนะครับไม่เสียเงินเสียทองแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับช่องของเรารับซื้อจริงนะครับเพราะฉะนั้นอีกข้อหนึ่งนะครับที่เราขอเพื่อนๆก็คือตั้งใจนะครับฟังข้อมูลให้ดีนะครับว่าแบบไหน ที่มีการรับซื้อแบบไหนไม่ได้ซื้อนั่นเองนะครับ เอาละนะครับทุกคนครับผมจะมาพูดถึงนะครับแบงค์ร้อยนะครับรุ่นนี้กัน นะครับด้านหลังจะเป็นในเรื่องของ ภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ไทยสองพระองค์แบบนี้นะครับ นะฮะในส่วนของแบงค์รุ่นนี้นะครับบางใบนั้นก็จะมีความพิเศษแตกต่างจากใบอื่นก็คือในเรื่องของ นะครับจะมีหมวดตัวเลขที่อยู่ด้านหลังนะครับแดงๆโผล่ขึ้นมาหรืออยู่ด้านข้างอย่างนี้นะครับ ใครพบเจอนะครับที่อยู่ด้านหลังเป็นเลขสีแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เอามาขายได้นะครับส่งประเมินราคาได้เขาเรียกว่าแบงค์เลขทะลุนะครับ ก็สามารถขายได้นะครับแต่เอาเถอะครับวันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับมาดูแบงค์ที่ มีราคานะครับแล้วก็มีหลายคนนั้นสอบถามเข้ามาเยอะมากๆ เกี่ยวกับแบงค์ที่เป็นเลขกระจกนะครับว่าแบบไหนมีราคานะครับบางคนเข้าใจว่าเลขกระจกนี้จะเป็น ฟังการบรรยายดีๆนะครับ ในส่วนของเลขกระจกจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าสมมติว่า4 2 4อะไรเงี้ยนะฮะอยู่ตรงกลางก็2 4 2อะไรเงี้ยเขาเรียกเลขกระจกนะครับเลขกระจกแบบนี้ซื้อไหมตอนนี้ผมยังไม่ซื้อนะเลขแบบนี้แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูเลขที่ซื้อนะครับ ในส่วนของเลขกระจกผมอธิบายให้กับ FC ที่ยังไม่มีความรู้ฟังกันสักนิดหนึ่ง บางคนได้ข้อมูลมาว่าคำว่าเลขกระจกแปลว่าอะไรนะครับอย่างเช่น424อย่างนี้ตัวนี้ก็242อะไรเงี้ยมันเป็นเลขสลับนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเลขกระจกตรงนี้นี่4นะครับแล้วก็ตรงนี้ต้องเป็น4เหมือนกันอยู่ตรงกลางต้องเป็น2นะครับถึงจะ2ตรงกันอย่างนี้4ตรงนี้ต้องมีตรงนี้อันนี้มันสลับกันเขาเรียกว่ากระจก7นะครับ7ก็คือ7อยู่ตรงกลาง ถ้าแบบนี้เรียกกระจกไหมไม่ใช่นะครับมันดูคล้ายๆเฉยแต่ไม่ใช่เลขกระจกนะฮะแบบนี้นะครับแล้วมีราคาไหมเลขกระจกสมมติว่า1 2 3อยู่ตรงกลางเป็น0แล้วก็1 2 3อย่างเงี้ยบางคนก็เล่นกันบางคนก็ไม่ได้เล่นนะฮะก็ ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ชอบสะสมเขาก็เล่นกันอยู่ถ้าเป็นเลขแบบ1 2 3อะไรเงี้ยนะครับอยู่ตรงกลางเป็น0อะไรเงี้ยแล้วก็3 2 1อะไรเงี้ยเขาเล่นกันอยู่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่น่าเก็บสะสมนะครับเลขที่เล่าให้ฟังสักครู่นี้ มาดูแบงค์นี้นะครับแบงค์ที่รับซื้อจริงนะครับในส่วนของเลขกระจกนะครับ ถ้าใครไปเจอแบงค์เลขกระจกแบบนี้เนี่ยนะครับขายได้แน่นอนนะครับทุกคนครับสังเกตให้ดีนะครับว่าทำไมถึงรับซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับข้อความให้ฟังนะครับ นี่ฮะ ถ้าดูแบบนี้นี่ทุกคนจะบอกว่าเป็นเลขตองหรือเปล่าเลขเบิ้ลหรือไม่นะครับก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่เลขตองไม่ใช่เลขเบิ้ลอะไรนะครับแต่ว่าเขาเรียกว่าเลขกระจกแต่เลขนี้มันปิดหัวท้ายนะครับหัวท้ายยังไงนะฮะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังคำว่าหัวท้ายนะครับ หัวท้ายคือหมายถึงว่านะครับมันเริ่มต้นที่หมวดที่1ใช่ไหมครับหมวดที่1เลข1นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะมีนะครับตัวหนังสือกำกับอยู่พร้อมกับนะครับเลข5นะฮะเลข5นะ5 1 1 1 5 1 1 1 5อย่างนี้เลขกระจกแบบนี้รับซื้อนะครับ แบบนี้นะฮะแบบนี้มีราคาครับ เนี่ยฮะท่านสังเกตดูนะครับก็คือ5 1 1 1 1 1 5คือมันปิดท้าย มันปิดหัวท้ายเนี่ยนะครับ5กับ5อย่างนี้ หรือตรงนี้จะเป็น0ก็ได้นะไม่ว่ากันนะครับก็ปิดท้ายอย่างนี้ซื้อให้ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเลขนี้นะครับถ้าสมมติว่าเลขใบนี้นะครับเป็นเลข1ทั้งหมดจะมีราคาแพงกว่าปกตินะครับเป็นหลักพันเลยทีเดียวแต่ว่าถ้าเป็นเลขลักษณะแบบนี้ก็ประเมินกันมากกว่าหน้าแบงค์นะครับใครเจอนะครับอย่างเช่น311อะไรก็ได้นะครับแต่ว่าต้องมีหัวและก็ท้ายปิดอย่างนี้ตรงกลางต้องเป็นเลขตัวเดียวกันทั้งหมดนะครับก็สามารถประเมินราคาได้นะครับนี่คือข้อมูลนะครับที่ Siam Channel นะครับหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนักสะสมนะครับใครพบเจอแบงค์ที่เป็นเลขกระจกแบบนี้ก็สามารถแอดไลน์ ID นะครับที่โชว์อยู่บนหน้าจอนะครับมีด้วยกัน2 ไลน์ ID นะครับสยาม FC 555นะครับแล้วก็ @801 AXIR @801 เนี่ยอย่าลืมใส่แอดนะครับที่เป็นนะครับตัว A ม้วนหางเนี่ยนะครับตรงนี้รับได้เป็นล้านคนนะครับเพื่อนๆสามารถแอดติดแน่นอนสำหรับสยาม FC บางเครื่องก็ติดบางคนก็ไม่ติดนะครับเพราะฉะนั้นมาที่ @801 AXIR ดีกว่านะครับฝากแชร์คลิปวิดีโอเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและก็นะครับไปให้นักสะสมหรืออาจจะเป็นพี่น้องของเรา นะครับที่ยังไม่มีความรู้เผื่อเขาเจออยู่ได้หลายใบก็เป็นเงินหลายบาทนะครับก็ฝากแชร์ไปหาเขาด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ